สวัสดีครับ พบกับ Nongpeet Channel นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถผมเองนะครับ เป็น ISUZU TFR นี่ครับ บ้านๆครับ ทรงพอหล่อ
สดไหม
คันนี้ซื้อมาได้เกือบ 1 ปีแล้วครับ ก็การเปลี่ยนแปลงจากเดิมเยอะครับ นะครับ มีแผนว่าจะเปลี่ยนสีอยู่ครับ กำลังหาอยู่ สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถรุ่นนี้น่าใช้นะครับ แต่งสวย วัยรุ่นกำลังชอบครับ เนี่ยครับ ดูรอบๆครับ วันนี้ก็มาตกปลาครับ ได้แต่คันเบ็ด ไม่ได้ปลา ครับผม ถ้ายังเห็นการเปลี่ยนแปลงของรถคันนี้ก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการตกแต่งครั้งต่อไปให้ดู ขอบคุณครับ